ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
อะไรอ่ะมาหาพี่อาโปเขาคือใครไม่รู้จัก
อโปนักรบมังกรไง <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เราอยู่ในเกมที่คุ้นเคยกันทำไมนี่มันสว่างจังวะ อุ้ยโหเห็นเงาเลย <laughs> แอดมินเนี่ยคือทางแอดมินเขาไปแก้ของเล่นให้ผมไปไฟฉายไว้เนี่ยเนี่ยไฟฉาย ถ้าเรากดส่องอ่ะมันก็จะสว่างมากเลยเว้ย เนี่ยดูดิ แต่ว่าตัวละครทำไมมันถือแบบนี้วะ สงสัยต้องต้องเปลี่ยนตัวละครเล่นแล้วแหละแบบนี้ โอเค ตัวนี้แล้วกัน <laughs> กูกูกากา กูกูกากาโอเค เนี่ยเดี๋ยวส่องให้ดูไฟฉายมันเป็นยังไง นี่ เป็นไง สว่างว่าคนดู คนดูลองนึกสภาพดิ ถ้าคนโดนน่ะ เขาจะ reaction ยังไง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มใช้กันเลยดีกว่า เดี๋ยว ย้ายของก่อนวันหนึ่ง เราปิดชื่อแล้วไม่มีใครรู้ทั้งนั้นแหละว่าเราชื่ออะไร เพราะเราเล่นโกโจ อีมาเดมอ นี่ก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราแต่งตัวเป็นตัวอะไร โอ้โห โห พี่ชาย เล่นในโรงเรียนซาด้วย เอ้ย มันเงียบจังอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมทุกคนถึงเงียบกันหมด เขาไปอยู่ไหนกันวะ นี่ไง
ไปเลยไปไหนก็ไป
ต่อมขี้เสือกกูทำงานโอ้สวัสดี
อุ้ย ทำไมไม่ใส่กางเกงเนี่ยถอดออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ
ฮะ ทำไมฟันเหลือซี่เดียวอ่ะโกโจโดนสุคนะต่อยไอ้ฟันร่วงหมดปากอะ
ไปใส่กางเกงเดี๋ยวนี้ ไปใส่กางเกงไปใส่กางเกง
แล้วไฟอะไรเนี่ย
เพื่อนมันเอาไฟมาจากไหนอะ
โอ้ยแล้วไฟอะไรอ่ะ
<laughs>
ไป
โอ้ยไฟอะไรแสบตา
ไป ไป ไปประเทศจีนไงของจีนผลิตอ่ะ
ไฟ
ไฟ
ไฟเติมไหนก็มีแต่คนพูดว่าไฟไฟจากจีน
ไปประเทศจีน
<laughs> มันจะเงียบเกินไปว่ะ <laughs> ไปอยู่ไหนกันหมดวะ โอ้ เอ้ยเหมือนเห็นเงาแวบแวบเหมือนเห็นเงาแวบแวบไม่รู้ใช่หรือเปล่า มีแบบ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  <coughs> ไม่อยู่ ไม่ดีเลย
โอ้ยโอ้
กูอยากทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
อูอูกากาโกโจ เหมือนโกโจ แดดดี้หัว
เสียงกระตุกจัด
เอ้ยป๊าป๊าหนูชอบ
โอ้โหเสียงอุ๊ยโอ้โห <laughs> ให้กูโลเวกูโลบอกดีกว่า
เย็ดวีโรน ถือมีดด้วยไอ้เหี้ย เว้ยกลัวเว้ยกลัวเว้ย โอ้โห มึงเอาดาบมาจากไหนวะ
<laughs> ไม่บอกอ่ะซื้อมา
หนูเลือก
ผมผมผมหา story อยู่ตอนนี้
วุ่นวายมาก
story story
โจเป็นเนี้ย
อืม
กูกูกากา
เพื่อนว่า
ลงบอก character
โจโจ
โกโจโอริโอ
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะเนี่ยมันสว่าง
ไอ้เหี้ยไฟฉายส่องขี
ส่องอะไรนะส่องอะไรนะ
ไฟส่องขี
แสบตา
มองไม่เห็นน่ะ อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย อย่าอย่ามองไม่เห็น
โอ้ยใจเย็นพี่ชาย
มองไม่เห็น ทำอะไรตรงนั้นอะปึ๊บ
ไม่เป็นไร เอออย่างนี้แหละอันนี้มัน
โอ้ยหนูแสบตา
โจโอริโอ
โทษทีผมโกโจฟันโอ เฮ้ยพอส่องแล้วเห็นควันด้วย
โอ้ยหนูแสบตา แสบตามาก
ซาวดีไหมซาวดีไหมโกโจ
เอ็งเอามาจากไหนวะไฟฉายนะ
ข่าวจัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดไปแปะวิ่งไปชนเลยโอเคปะ เหรอ
เอานี่ไง
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
เอ้ยแอดแอดมินเหรอครับแอดมินเหรอครับ
เอานี่มาได้ไงเอ้า
โอ้ยจริงๆแล้วผมเป็นโปรครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไม่ต้องชมพี่ไม่ต้องชมผมเก่งผมเก่งไม่ต้องชมไม่ต้องชม
เฮ้ยแต่เอา
บ้าเราเมื่อกี้กด warp มาเฉยผมผมผมงงกันเมื่อกี้ขึ้นอะไรมากดใช่ไม่ใช่
เอาไปเดี๋ยวเห็นเห็นเห็นสองกลุ่มตรงนั้นปะเอาเร็วเลยขอแบบเด็ด
ๆน้องน้องผมน้องผมเองพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปแล้ววะไปแล้ววะ ไปแล้ววะไปแล้ววะไปแล้ว ไปแล้ววะ ไปดูกันไปดูผลงานกันไปดูผลงานดูผลงาน
เราเราอยากกินหมูหันอะเราอยากกินหมูย่างกับกรอบ
กูขอสคริปต์เลยดิกูขอสคริปต์เลยดิ หรือว่า
โลโลโลครับโหล
มึงใช้อะไรอ่ะสคริปต์หรอ
เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบ
สวยสวยได้ได้ได้
ไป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  ไอ้เหี้ยคุยอ่ะ
เมนูแอดมิน
ฮัลโหลมึงอย่าเสกยูโอมาเลยเว้ย
เรื่องคนดุอ่ะ
เสียตังค์หรอ
โปรเสียตังค์
ตัวรันเท่าไหร่ตัวรันเท่าไหร่
โหลโหลมึงเอาตรงนี้ดิมึงเอาตรงนี้
ตัวรันเท่าไหร่ตัวรัน
นี่ต้องเอาต้องเอาไปแอบก่อนไอ้เหี้ย อย่าตามมาดิ
โอ้ย ได้ครับพี่
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคผมจะเงียบๆไป
ไปดูใกล้ดีกว่า แม่งเดินแม่งเดินกับเพกไอ้เหี้ย
สลามอะลัยกุม
ไอ้เหี้ย
ไอไอไอป๊อปไอเหี้ย
สลามอะลัยกุมครับโหล
ไม่เอาพี่ไม่น่ารักไม่น่ารักไม่เอาไม่เอา พี่ป๊อปไม่
สลามอะลัยกุมสวยๆมาผมเคลียร์ให้
ผมไม่รักคุณแล้ว
สวยๆไม่เอาผมผมสวยทุกคนสวยทุกคนเลยนะ อะไร อะไร ของผมครับของผมครับ
นี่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 เดินเดินไปแปะเฉยเดินไปแปะเฉยมันติดตัวได้มันติดได้หลายคน เออ ไม่เดินอย่างนั้น
สลามอะลัยกุมครับสลามอะลัยกุม
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยกูโดนกูโดนเซ็ตยอ
สลามอะลัยกุมครับลูกพี่
ระเบิด
ไอ้เหี้ยระเบิด
สลามอะลัยกุม
เหี้ย พอก่อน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 
พี่ช่วยผมด้วยนะ
อะไร
มันบอกว่าจะ report ผมมารู้พี่ช่วยผมด้วยนะ
พี่คะพี่พูดไม่รู้เรื่องอะพี่ ไม่พูดเลยนะมึงก็แบบอี
อี คนเหี้ย
อีกรอบหนึ่งดิไอสัตว์แม่งเลื้อนเต็มเลยเหี้ย
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็เมื่อกี้เหมือนแบบมีคนใช้สคริปต์อะมึงไม่ขอเขาก็ได้เขาอาจจะมีดอกไม้ดอกกุหลาบยักษ์ก็ได้มึงถามมึงถามเขา
สคริปต์เหี้ยอะไรวะคือ
ไม่มีไม่มีไม่มี
จะเป็นแอดมินด้วย ไปแล้ว
ระเบิดทำพ่อไง
อุ้ยคนนั้นหัวร้อนน่ะ ตัวผู้หญิงหัวร้อนน่ะเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นระเบิดเมื่อกี้เนี่ยเออ เออ
เดี๋ยวแอดแอดรอตรงศาลาแอดรอตรงศาลานี่นะรอตรง
โอเคโอเคโอเค
เจอกันน้องกัน โมจิพี่ขอกอดได้ปะพี่ขอกอดได้ไหมพี่ขอกอดได้ไหม
โหลไอ้เหี้ยกูถามจริงมึงทำไงวะ
อย่างเหี้ย นั่นไหนไหมนะตรงนั้นอะฝั่งนู้นอะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
โอเคนะแต่คน
ทำไมอ่ะสลามอะลัยกุม
ร้องสกีบีดี้ร้องอะไรปัญญาอ่อนอ่ะ
ไม่
โอ้มึงเอาจะคิดมาจากไหน
ไม่เคยผิดหวังเกมเนี้ยรักรักที่สุดรักที่สุดรักมากๆรักเกมนี้
พี่อย่ามองหน้าผมพี่
พี่ผมกลัว
รักเลยครับรักเลยครับ
ขอขอหน่อย
รักทุกคนเลยครับรักทุกคนเลยครับรักรักทุกคนเลยครับผมรักทุกคนเลยครับ
ไอ้เหี้ยเอา
โอ้ยกูอยากโดนล็อกตัวเหี้ยกูอยากโดนล็อกตัว
กูโดนอะไรเนี่ย
โดนลักพาตัวไอ้เหี้ย
พูดคำหยาบปะ
พี่ผมขอกุหลาบได้ปะ
โหลโหลกูอยากโดนลักพาตัวไอ้แว่น
อย่าอย่าพูดคำหยาบดิอย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ย
อย่ามาเยอะพี่ผมขอร้อง พีซ
ไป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 
โดนรถตู้จับพี่
ก็ดิเอออุ้ยอุ้ยออกเกมออกเกมออกเกม
บ๊ายบาย